สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้เรามาดู ดอกฝรั่งผมหดน้ำน้อยๆนี่แตกเต็มอยู่ผมได้ให้ปล่อยน้ำลงได้สองเทื่อแล้วครับพี่น้องอันนี้ผมก็เริ่มห่อ ยังหน่วยยังบ่ทันใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่า ฝนทิ่มส่วงโดนแม่ผมก็เลยเปิดน้ำบาดาลใส่ครับพี่น้อง ที่ นี่ครับ น้ำใส่ โอ้พี่น้องเว้ยเบิ่งติล่ะ แต่ที่ต้นไหมมันแหลงแห้งโพด แหลงแห้งก็ที่นี่ปัญหาก็เกิดที่นี่ปัญหาอย่างหนึ่งเด้อครับเด้อช่วงนี้เพราะ ไอ้ใบฝรั่งนี่พอแตกออกมาอ่อนๆนี่ครับ มันจะมีไอ้ นี่แมงขี้นูนนะครับพี่น้องแมงขี้นูน กัดใบเหี่ยนเบิดนี่ครับยอดเหี่ยนเบิดพี่น้อง นี่เหลือแต่ดอกกลางซางก็มีพี่น้อง ก็เลยนี่แหละ ผมได้เอาน้ำใส่พี่น้องดอกดกแห้ง ว่าในสิ ว่าท่านได้สีดน้ำหมักใส่ พี่น้อง นี่แหละ หลายอยู่พี่น้องทั้งพุ่นกับผมก็ห่อหลายเติบแล้วพี่น้อง เริ่มห่อไปเรื่อยๆนะครับหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เริ่มอันนี้ก็พอห่อแล้วครับพี่น้อง หน่วยใหญ่แล้วพอห่อแล้ว เพราะว่า รอฝนก็บ่มาผมเปิดน้ำใส่ร่องนะครับมื้อเช้าก็เปิดใส่ อันนี้ก็เริ่มห่อหลายแล้วพี่น้อง เป็นฝรั่งกิมจูของสวนลุงตะประมวลเองเฮ็ดบ่ทัน ลูกค้าหรอกครับอันนี้ก็หน่วยใหญ่แล้ว ตัวไหนมันหนาแห้งเขาก็เด็ดออกหน่วยบ่งามเขาก็เด็ดออกครับพี่น้อง เด็ดออก ดอกหลายครับเริ่มเดี๋ยว มื้อนี้บ่ได้ห่อเมื่อวานนี่ห่อไปหลายเติบแล้วถ้าพุ่นก็ห่อถุงยางไว้อยู่บ้านนี่ ห่อกระดาษครับพี่น้อง อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูของผมเองนะครับพี่น้องเนาะ ผมก็ห่อไว้อยู่ครับ โอ้ย แรงแห้ง ผม เปิดน้ำใส่ รอบที่สองแล้วครับรอบที่สองนี่รอบที่สามกำลังเปิดใส่มือเช้านี่ครับ ใส่ร่องน้ำเดี๋ยว รอจักหน่อยนะครับ ดอกจานพานอยู่ครับแต่ว่าปัญหาคือแมงขี้นูนนะครับ ขี้นูนอันนี้ผมก็ห่อไว้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกรอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ได้กิน ถึงว่า บ่งามคือเขาก็ถึงโอเคเขาเป็นระบบ ปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละ <laughs> เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปเพราะว่า ลกอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเลาะเก็บออกแล้วก็เฮาก็ห่อไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะมื้อแลงนี่ห่ออีกครับ ผม เตรียมกระดาษมาละ นี่ห่อถุงยางไว้ก็ยัง ต้องเด็ดออกนะครับพี่น้องช่วงหน้าแล้งนี่เอาไว้หลายบ่ได้ดอกเพราะว่าน้ำบ่ถึง ถ้า ระบบน้ำดีๆนี่โอ้เอาไว้ ต้นละ50 60ต้นละ100หน่วยก็ได้อยู่ครับต้นซ้ำนี้ครับ นี่แหละ ก็ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เรื่อยๆนะครับ อันนี้วิถี ของตาประมวลครับสวนเกษตรของลุงตาประมวลนะครับหรือว่าสวนตาประมวลนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ สุกแล้วก็พี่น้องได้กิน น้องมาคนไหนก็ได้กินอันนี้ ครับช่วงนี้ก็แดด วัน2 โมงกว่าพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ครับ เป็นบริบทในสวนผม ปีนี้ แรงโดนครับตั้งแต่เข่าเกี่ยวเข่าแล้วฝนบ่ตกมาพอเถื่อครับ ครับ น้ำในคลองก็แห้งนะครับพี่น้อง แห้งขอด อันนี้แห้งไปแล้วครับฟังนี่ ผมตัดหญ้าให้งัวแล้ว ฝั่งนี้ก็แห้งครับ อันนี้ผักบุ้งผมปล่อย <laughs> ผักบุ้งเลยครับ เอาครับ อันนี้ก็เรื่อยๆเนาะพี่น้องแล้วก็ให้พี่น้อง สบายๆอยู่ดีมีแห้งอันนี้ต้นใหญ่ นี่ผมก็ได้รดน้ำทุกวันนะครับพี่น้องอันนี้ อยู่ใกล้ กับ หน่วยในก็พอกินแล้วครับพี่น้อง นี่กำลังนะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูของผมเองนะครับ ผมห่อครับ อีกบนต้นก็อันนี้ก็เริ่มแล้วครับ ลูกใหญ่แล้วตอนนี้เริ่มมีได้กินแล้วครับ สวยนะครับพี่น้องลูกสวยมากๆเลย นี่แหละ ครับพี่น้องก็ขอขอบคุณมากๆที่ได้ติดตามที่ได้ทักทายกันมาตลอดนะครับ พี่น้อง YouTube ทุกคนทุกท่านก็เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ